สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1สำหรับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ประจำวันที่ 2 เดือน 9 2567 นะครับ เราเปิดเกมด้วยกัน เล่นแต้มตัดหน้านะครับเล่นแต้มตัดหน้า ช่วงนี้ก็จะใช้แต้มนี้ไปสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อได้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่ สนใจนะครับ <laughs> ตัดหน้าเจอตัดข้างซะงั้นนะครับ ก็ดันขึ้นไปแล้วกัน เจอตัดก็ต้องดันนะครับ ขึ้นไปครับ เสียบเข้ามา ไปนี่ ลองดูนะครับเผื่อเล่นแล้วตัดหน้าแล้วไปเจอแบบนี้ก็ นำไปใช้ได้ครับ อันไหนดีก็ไปใช้ อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องนำไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเหวี่ยงนะสักครู่นึงแล้วเราจะเหวี่ยง นี่นะครับจังหวะนี้เราจะเหวี่ยง เราจะเหวี่ยงขึ้นไปเพื่อล็อกหมากนะครับ ตอนนี้เขาเดินยากแล้วนะครับเขาเดิน ไหนก็เสียเปรียบ กิน มานี่ครับ ขึ้นมานี่ ไป นี่ครับ มาเข้าฮอตแล้ว ขึ้นไป มานี่ ที่ เรา3 มา 7นี่ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย3 มา 7แล้วก็ต่อนี่ แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ไปนี่ เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บที่หลังนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บทีหลังพอดีขยับพัดลมนะครับ <laughs> กระดานที่สองครับกระดานที่สอง ขึ้นมา ขึ้นทรงนี้เขาป้องกันโจรนะครับเราไปโจรลำบาก การขึ้นหมากทรงนี้แสดงว่าเขาต้องการไม่ แสดงว่าเขาไม่ต้องการให้เราเล่นแต้มโจรนะครับ เขาเอามารองรับก่อนเลย อย่างน้อยๆเราก็เดินต้องเดินขึ้นสูงแทนนะครับ หรือไม่งั้นก็เดินย่อ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเดินย่อนะครับ ถนัดขึ้นสูงดีกว่า ขึ้นไป ฝั่งนู้นออกทรง5แต้มตัดข้าง ไปครับ แทรกขึ้นมา หนุนต่อ หนุนเพื่อต่อ เบียดไป ต่อไว้ เอาละทีนี้ดูใครจะหมดตัวเดิน2มา6ส่วนมากจะเดินแต้มนี้ก่อน หรือ3มา8คนนี้เดิน3มา8นะครับ ไปนี่ มานี่ ขึ้นมาไหม11 16ขึ้นมาจนได้โฉบไป20อุด ต้องอุดอย่างเดียวต้องอุดนะครับ ไป หมากมันก็จะตันกันพอดี เราก็เบียดไป เรียบร้อยนะครับ2กระดานแรก มาถึงกระดานที่3กระดานที่4ก็คือกระดานที่1ของคู่ที่2นะครับ กระดานที่1ของคู่ที่2เรายังใช้แต้มตัดหน้าทรงเดิม ตัดหน้าทรงเดิม แต่ยังไม่ได้เล่นแต้มตัดหน้าดีเลยนะโดนตัดข้างซะก่อนนั่น เอาอีกแล้วนะครับ เล่นกับคนนี้ก็ตัดข้าง <laughs> เป็นยังไงมันชอบเจอตัดข้างดีแท้ นะครับ ขึ้นไป มันจะมีสักตาไหมที่ได้เล่นตัดหน้าแบบ เต็มเต็ม steam เลย ไปครับ เอาแล้วทีนี้ โฉบไป ต่อเราไว้ มานี่ โฉบขึ้นไป เอาแล้วครับออกหมายเลข17ไม่ได้ ขังดีกว่าขังเลย ขังเลยขังเลย ไปนี่ครับ อุ้ยลืมเดิน3มา8เย่แล้วงานนี้ <laughs> ลืมเดิน3มา8นะครับ ลืมนึกไปว่าเขาต้องมาเบียดตัวนี้นี่แหละครับ ต่อก่อนทั้งนั้น ต่อแล้ว ยังไม่ได้ ดู แต้มตัดหน้าที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปกันว่าผมจะได้เดิน เต็มๆบทบาทเต็มๆของตัดหน้า กระดานไหน เข้ากินหนึ่ง เดินนี่ กินนี่ อ๋อถ้าอีกกินอีกทางหนึ่งเขาฆ่าฮอต แต่ผมก็ไม่กินทางนู้นอยู่แล้วแหละไป โยกมานี่ ขึ้นไป ลงมาเข้าฮอต2-4เลยนะครับงานนี้ ไล่กิน จับกิน2เลย อ๋อไม่ใช่สิ จับกินฮอตเราเพราะเราจับกิน อ๋อนี่เหวี่ยงมานี่ก็ มาปล่อยให้กินก่อนเอา แล้วฆ่าทีหลัง เรียบร้อยครับ ไปครับ ตัดหน้าเราบ้างเอาไปเรายอมให้ตัดหน้าอยู่แล้ว เรา สามารถรับตัดหน้าได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว ขึ้นมาตรงนี้ มานี่ก็ ขึ้นนี่ มานี่ หลายกาดเหมือนกันนะนี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ นี่ส่งสติกเกอร์มาแล้วครับ รอนานแล้วนะ <laughs> ส่งสติกเกอร์มาแล้ว เข้ากินเรา บรรจงต่อครับบรรจงต่อ บรรจงต่อเลย ขึ้นมาจะต่อเรา บรรจงต่อ <laughs> ต่อให้หลบไปข้างๆครับ ไล่กิน เขายอมต่อนะครับเขายอมที่จะต่อเอาทีนี้ เอาละทีนี้3 ต่อ 3ใครจะคมปลายกระดาน มานี่ เรายึดนะครับหมดพอดีนะครับจะมา10หรือมา11ผมเดินไป นี่อย่างเดียวนะครับ หมดครับท่าน หมด ต่อจบเลยนะครับต่อออกเลย ชนะแบบง่ายๆนี่แหละ ทีนี้มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3รอคู่แข่งเดินเอา อุตส่าห์จะตัดหน้าทำไมเดินไปอย่างนั้น <laughs> อุตส่าห์รอตัดหน้างั้นก็ไม่ได้ตัดแล้วกระดานนี้ไม่ได้ตัด จะขึ้นโจรนะครับอ๋อที่ออกริมนี่คือจะขึ้นโจร กลัวไม่ได้เล่นโจร ไป กลัวไม่ได้เล่นโจร มาแล้วหมากอีหยังน้องงานนี้ ทำไมขึ้นมาส่งนี้ <laughs> มันไม่ค่อยถูกหลักสุขลักษณะการเล่นหมากฮอสเท่าไหร่นะครับการเปิดหมากทรงนี้ มันไม่ใช่ทรงรูปแบบเลขาคณิต คุณต้องให้มันเป็นสามเหลี่ยมเป็น ทรงปุ้มหรือว่าเป็น กรรไกรอย่างนี้เป็นให้มันได้รูปทรงเลขาคณิตนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่ เหมือนยกท้ายขึ้นมาเลย โอเค ไม่แน่นะก็อาจจะมีดีก็ได้ เผื่อเขาปิดต่อ2ทำไง25 21ปิดไปต่อ3เลย <laughs> นะครับ ถามว่าเดินมั่วมันเดินได้ไหมเดินได้นะครับมีใครว่าคุณอยากจะเดินไปไหนก็ได้ แต่มันจะชนะหรือเปล่าเท่านั้นแหละ กิน2เข้าฮอตเฉยนะครับทีนี้ กินครับตาคุณกินแล้ว กินเข้าฮอตหมายเลข4อย่าไปรอ แต่เราตอนนี้เรารอค่าฮอตแล้ว หนีไม่พ้นนะครับ ถึงแม้จะโยกฮอตมาหมายเลข18ก็โดนต่ออยู่ดี หนีไม่ออก ภาษาฮอตเรียกว่าหนีไม่ออก นะครับทีนี้ อย่างน้อยๆเขาน่าจะได้กินคืนนะงั้นก็ต่อไปเลย ไปครับ กินฟรี1ตัว จริงๆถ้าเขาเดินกองโจรดีๆตั้งแต่ที่แรกหมากมันก็จะไม่เสียหายขนาดนี้นะ สำหรับเกมนี้นะครับสำหรับคู่แข่งคนนี้ ไปครับตามมา ไปครับ จับกิน2เฉยๆเนี่ย กิน2ขึ้นมายอมแพ้นะครับ ยอมแพ้แล้ว โอเค ขึ้นมาทรงนี้เอาละครับวันนี้เจอ2เคสแล้วนะครับ เจอ2ครั้งแล้ว สำหรับการขึ้นมา กันโจรนะครับ กันเราเล่นกองโจร เจอ2ครั้งแล้ววันนี้ ขึ้นมา ผมก็มาป้องกันโจรเหมือนกันแหละ ถ้าเขาขึ้น12มา16อย่าไป20นะครับชิบหายเลยนะ <laughs> เขาขึ้น3มา8เลยนะ <laughs> นะครับ อย่าเดินไปเด็ดขาดนะครับสมมุตินะเมื่อกี้นี่ สมมุติ ไปครับ มานี่ ตั้งไว้เตรียมยิง ตั้งไว้เตรียมยิง <laughs> เอาละ มีร่มมีอะไรไหมเอ่ยไม่มีเนาะ ลงไปครับ ลงไปให้กินเฉยๆเนี่ย นี่ ขึ้นไปเตรียมไปต่อเข้าฮอตหมายเลข8ถ้าเขาไม่เดินหลบก่อนนะถ้าเขาไม่เดิน12 16เราเตรียมต่อ เอาไม่หลบด้วยนะครับเขาไม่หลบจริงๆเขาไม่หลบงั้นก็ต่อเลยเลยครับเนี่ยต่อเลยเตรียมไปเข้าฮอตเลยเนี่ย ทำไมเขามองแต้มนี้ไม่เห็นอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้นะครับ เอาละทีนี้ มานี่ เข้าฮอตกิน2ไปเลย หรือจะเดิน5มา9เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร ให้เป็น3ไปเลย <laughs> หรือจะเดิน2มา6เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร เอาละให้กินฟรีๆแค่1นะครับ ให้กินแค่1ตัว ถ้าเดิน12 16เราจะเดิน22 18นะครับ คู่แข่งไม่มาเนาะ อันนี้คือวิธีการทำงานของ การเล่นแต้มร่มแต้มยิงนะครับเตรียมแผนไว้ ในหัว คิดไว้ล่วงหน้า โอเคครับเตรียมแผนไว้ในหัว จับกิน2ถ้าอุดมาก็เตรียมไปต่อ2เราเดินได้โอ้เราเดินไม่ได้ เราเดิน ตัวนี้ดีกว่า จับ กินฮอตเราอุดนะครับอุดเลย อุดได้ไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังทำอะไรได้เยอะอยู่ ไม่เป็นไร หมากเรามีเยอะครับ โอเค ขึ้นไป ทีนี้เราเตรียมตัวครับ ถ้าเขาเดิน7มา11ผมจะเดิน23 18กิน3เห็นไหมเห็นเนาะ หลายๆท่านน่าจะเห็นนะครับ นั่นแหละครับ โบ๊ะบะเลยแหละ1 2 3เรียบร้อยครับ สารวันเตี้ยลงในงานนี้ สารวนกิน3ต่อแบบสารวน เอาละครับน่าจะทำหน้าที่ปล่อยเวลาหมดอยู่ตอนนี้ กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ยื่นขอเสมอด้วยโอ้โห ท่านช่างกล้า <laughs> ยื่นขอเสมอ เอาละครับมาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4ของการแข่งขัน หมากฮอส ออนไลน์ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ มาถึงคู่ที่4คู่แข่งน่าจะเดินฝีมือคนนี้ เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะนะครับทีนี้ น่าจะเจอของจริงแล้วแหละผมรอดูผมรอเล่นทรงคนเล่นทรงนี้มาตั้งนานแล้วครับ อะไรที่เจอมาอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ มานี่ครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นทุกทีดีไหมเอ่ย ไม่น่าขึ้นเนาะไปนี่ เอาละครับทีนี้ถ้าต่อ 10 15 เข้ามาแพ้นะครับเมื่อสักครู่นี้ ถ้าไปนี่ก็เข้าหัวมังกร ลองไปหางว่าวดู ไปหางว่าว มาตรฐานหางว่าวนะครับที่ผมเดินอยู่ ฝั่งโน้นคือ3ตัวเรียง ไปครับ คราวนี้แหละผมเจอของจริงแล้วนะครับ ขึ้นไป มีสิทธิ์แพ้มีสิทธิ์คว่ำได้เลยนะครับ งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ไป มีแต้มเสมอไหม น่าจะหาแต้มเสมอไว้ก่อน งานนี้ต้องหาแต้มเสมอไว้ก่อน นี่นะครับเข้าแต้มเสมอเลย ถ้าเล่นอย่างนี้แสดงว่าเขาขอเสมอแล้วงานนี้ เราก็ จะไปฉีกไม่ได้นะ <laughs> จะต้องเอาแต้มเสมอไว้ก่อนนะครับแต้มอย่างนี้อันตราย แต้มอย่างนี้อันตราย ขึ้นไป ลงมานี่ ไป ต่างฝ่ายต่างเข้ากินไม่ได้ มานี่ ไป เดินมาไหนเอ่ยเดินลงมาที่เดิม ลงมานี่ คู่นี้คู่ที่4แล้วนะครับ เหลืออีกกระดานหนึ่งนะเป็นคู่ปิดท้ายพอดี เป็นกระดานปิดท้าย น่าจะเสมอกันแล้วครับนี้โยกไปโยกมา ครับผมก็มานี่แหละขอเสมอแล้วครับงานนี้ เอาแล้วครับมาตัดสิน กระดานนี้ครับ ชิงดำแล้วงานนี้ ผมขอตัดหน้านะดูเขาจะเดินให้ตัดหน้าไหม เดินพี่ท่าน อ้าว ปัง อ้าวเดินย่อ ถ้าเดินย่อแบบนี้อันตรายนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเป็น AI ได้ <laughs> คือถ้าไม่ยอมให้ตัดหน้านี่พิจารณาได้เลยนะ นะครับไม่เป็นไร ช่างมันครับ ช่างมันช่างมัน อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่เรา ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเฉยๆ เอาละครับเป็นย่อ เป็นย่อ ไม่ยอมให้ตัดหน้าด้วยนะครับ ไปครับ แต่ถ้าเขาแพ้เนี่ยไม่ใช่แน่ๆครับ <laughs> แต่ถ้าเขาแพ้ผมกระดานเนี่ยไม่ใช่แน่ๆครับ ก็อาจจะมีความตั้งใจว่า ไม่อยากให้ตัดหน้าเฉยๆ เพราะบางคนก็ไม่ชอบแต้มตัดหน้านะ บางคนเขาก็ไม่ชอบ คือเขาบอกว่า มันรับยากนะครับ มันแข็งแกร่งเหลือเกินตัดหน้าเนี่ย มานี่ครับ ต่อขึ้นไป ใครจะเสียกระบวนใครเอางานนี้ ต่อขึ้นไป ต่อเฉยๆพี่ท่าน ต่อเฉยๆไม่มีอะไร แต่ถ้าเขาเดิน 32 28 ผมจะเดิน 14 18 แล้ว 15 19 ต่อ 2 เข้าฮอตนะครับ เขาหลบตัวนี้ออกไปแล้วนะครับเขากลัวอันตรายแล้ว ไปครับ ปิดไป เริ่มเข้มข้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มเข้มข้นมาเรื่อยๆ ต่อไป แล้วก็แทรกกินไป ขึ้นไป เข้ากิน2เอ้ยเข้ากิน1หลบมาทางนี้ กิน1ฟรีๆ มานี่ก็ กินฟรี1ตัว ขึ้นมานี่ก็ ดักหมดเลยครับทีนี้หมดจดถึงหยดสุดท้ายเลย โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้